จ้าเอสวัสดีค่ะ จะให้ดูนะว่าตอนนี้โป๊ตอยู่ที่ไหนนะ ดูนะ ตอนนี้บ่ายโมงเลิกเรียนแล้วแล้วก็ไม่มีเรียนตอนเย็นพอดีเพื่อนเขาจะมาถ่ายรูปก็เลยมาด้วย นี่มันเป็นริมทะเลนะจะบอกให้ มีนกเต็มเลยอ่ะ ว้าว นี่ยาวเลยโอ้ เห็นไหม
I got it one day like this for this was all dried
สวยอ่ะ แล้วก็ข้างหลังนู่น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 
and like it had like green and orange and black and there was these.
นกเต็มเลย ตอนนี้เรามาจอดรถอยู่ที่ ลานจอดแล้วนะคะ มีเท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยว เราจะเดินลงไปข้างล่างกัน นี่นะคะ รถมองไม่เห็นจอแล้ว แล้วก็มีสะพานอยู่นะคะ ดูข้างหลังนะ นี่สะพานนะคะ เพื่อนมาสองคนนะคะ วันนี้โป๊ตอาศัยเพื่อนมานะคะ จอดรถไว้ที่โรงเรียน
And that guy uh, like
ไปเดี๋ยวเราเดินลงไปกันดีกว่า
double and
หาทางลงก่อน ใส่บูทมาด้วย เดินง่ายไหม
I figured I'll
ต้องเดินดีๆนะ ไม่งั้นกล้องหล่นอีก นี่นะ อุ้ย สงสัยต้องไปเดินตรงนู้นหรือเปล่า ลงตรงนี้ได้ไหมเนาะ นี่นะ ขอลงดีๆก่อนแล้วกันนะคะ นี่นะคะ เราก็ลงมันแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยเลย น้ำทะเล มีสะพาน
I find a seashell, I'm taking it home.
ตกปลาด้วย
Definitely.
เพื่อนโบนะ ใส่รองเท้าหูหนีบมา เพราะว่าไม่ได้เตรียม เดินลำบากหน่อย
My balance.
มันมีหอยเยอะเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าหอยอะไรไม่รู้จักอ่ะ เป็นหอยดำๆ แดดร้อนมาก แดดร้อนจนมองไม่เห็นจอ
Seems like we're like matching in nature.
นะคะ แต่ ว่าเพื่อนๆคง
You're always wearing gray, it always matches something in the background.
เห็นเห็นไหมข้าง หลัง